อ่ะยังอยู่กันที่ข่าวบันเทิงเกาหลีนะครับมาอัปเดตเรื่องราวของหนังใหม่ของซงจุนกิกัน ที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการเดินทางไปถ่ายที่โคลอมเบีย แล้วก็ต้องเดินทางกลับมา
อืม
เพราะว่ามีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะแล้วล่าสุดก็มีการบอกแล้วนะครับว่าจะถ่ายอีกทีเนี่ยปีหน้าเลยครับถัดจากที่การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับทำให้ต้องยกเลิก ยกกองกลับจากโคลอมเบีย แล้วก็พักการถ่ายทำไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมครับสำหรับหนัง Bogota ผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ของซงจุนกิ พระเอกดังจากหนังอ่ะ Wolf อ่ะ Well Werewolf Boy ครับ รวมถึงซีรีส์ Descendents of the Sun ล่าสุดทางผู้สร้างมีประกาศออกมาแล้วครับว่าหนัง Bogota จะระงับการถ่ายทำออกไปจนกว่าจะถึงปีหน้า เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสชนิดนี้ ในแถบลาตินอเมริกาเนี่ยนะครับยังไม่บรรเทาลงเลยทำให้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่าทางกองจะยังไม่สามารถกลับไปถ่ายทำผลงานกันต่อได้ในช่วงซัมเมอร์หรือว่าหน้าร้อนนี้ครับ
ขณะเดียวกันนะคะด้วยแผนการถ่ายทำในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปลายปีนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนค่ะทางผู้สร้างเนี่ยจึงไม่อยากรั้งให้นักแสดงและทีมงานต้องรอคอยกันอย่างไร้จุดหมายแต่ยืนยันนะคะว่านี่ไม่ใช่การพับโปรเจกต์เพราะว่าถ่ายทำเนี่ยคืบหน้าไปกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปีหน้าจะกลับมาถ่ายทำต่อแน่นอนค่ะขอให้แฟนๆนั้นรอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับหนัง Bogota ซึ่งตั้งชื่อตามเมืองหลวงของประเทศโคลอมเบียค่ะจะมีการเล่าเรื่องราวคนเกาหลีพลัดถิ่นในโคลอมเบียหนังเนี่ยไปถ่ายทำกันที่โคลอมเบียนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมปีนี้และเดิมเนี่ยกำหนดปิดกล้องนะคะก็คือในเดือนพฤษภาคมค่ะแต่พอมาเจอการระบาดของไวรัสเข้าเสียก่อนโดยหลังกลับถึงเกาหลีใต้เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะทั้งซงจุนกินะคะรวมถึงเพื่อนนักแสดงแล้วก็ทีมงานหลายต่อหลายคนต่างทำการกักตัวนะคะ สิบสี่ วันตามขั้นตอนนั่นเอง